ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนทำดีมีคนชมทำดีเถิดครับผมคนจะชมกันทั้งบ้านทั้งเมืองเยี่ยงอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาที่อุดรธานีนะ <laughs> จะบอกให้
นี่คือพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาสองท่านจะอยู่คู่กับอำเภอ
บ้านดุง
จังหวัด
อุดรธานี
บ้านน้องอยู่อุดรอุดรแต่คู่นอนยังไม่มี
บุญบารมีของสองท่านส่งผ่านมาสู่พี่น้องชาวบ้านดุงจังหวัด
อุดรธานี
ภายหลังเสร็จพิธีนำพระประธานขึ้นประดิษฐานยังพระอุโบสถแล้วภาคบ่ายมีการแจกถุงยางชีพให้กับพี่น้องในละแวกอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีที่วัดคำชะโนดถึง 1,000 ชุดเป็นทานบารมีจากอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาผู้เขียนมหายันพร้อมลูกศิษย์ลูกหาและคณะผู้ใจบุญ
เป็นห่วงพี่น้องที่มารับถุงยังชีพพันกว่าชุดจะเปียกก็ไม่ตกงานเลิก4 โมงเย็นมีฝนตกหนักเทวดาฟ้าดินเปิดทางให้งานผ่านไปด้วยดีขอบคุณพี่น้องชาวคำชะโนด
ยังความปลาบปลื้มแก่ผู้ที่ประสบพิษภัยจากภาวะเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก
ดีใจมากๆ น้ำตาจะไหล
วันนี้เป็นไงบ้าง
เยี่ยมแย่เลยค่ะ
คนจำนวนมากชื่นชมอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาที่นอกจากท่านจะมารับเป็นประธานสร้างโบสถ์ให้วัดคำชะโนดแล้วยังมอบถุงยังชีพให้กับชาวบ้านอีกด้วย
ขอบคุณนะอาจารย์ไพโรจน์
ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย
พ่อปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมา
แผ่บารมีให้พี่น้อง
มีอยู่มีกิน
สรุปไปสรุปมาสรุปให้ดีๆจังซี่จังซี่ว่าบุญทานสร้างบารมีคุณงามความดีสร้างสุขสงบขอรับ
คำชะโนดคือ
วังพญานาคพี่น้องมาขอในสิ่งที่ตัวเองขาดใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
<laughs>
อุดรธานีเมืองดีของสีอีสาน เขามีตำนานมานานนับร้อยร้อยปี เป็นเมืองหน้าด่านรักษาการอีสานเหนือนี่จวบจนปัจจุบันนี้เจริญเต็มที่เมืองดีบ้านเฮา
เอ้ย
ข่าวดีๆกับพี่คำรณขอบอกกับทุกคนว่ากรรมดีทำให้เราเดินไปสู่หนทางสว่างไสวได้วัดคำชะโนดบ้านดุงอุดรธานีเด้อ <laughs> สิบอกให้
เขามีตำนานมานานนับร้อยร้อยปี เป็นเมืองหน้าด่านรักษาการอีสาน